หวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ ทุกคนมือนี้นะคะ โค้งสุดท้ายสุดท้ายจริง ๆนะคะสำหรับสถานที่ของปู่เทพนะคะ วันนี้นะคะแอดเกตได้มาหาปู่เทพเพื่อที่จะทำเป็นแนวทางให้กับช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ แล้วก็จะให้ FC นะคะจงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะบอเมนว่าสนับสนุนในการเล่นการพนันนะคะ ส่วนการสนับสนุนในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็ยังคงมีอยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปพบกับปู่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะปู่
สวัสดีครับปู่ครับ
ครับ ก็เจริญสุขไปยัง FC ช่องใหญ่นะครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านและบ่าวเชียงคานหวยแม่นในถิ่นเกิดครับ วัดหายสบายดีทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ ยักษ์จะกินคนหรือคนจะกินยักษ์
ครับผม
FC ทุกท่านที่ดูหวยแม่นในถิ่นเกิด ไม่ว่าจะเป็นบ่าวเชียงคานและที่นี่วิถีชาวบ้าน และช่องใหญ่อีกหลายๆช่องนะครับ วันนี้โค้งสุดท้ายแล้ว พี่น้องลืมหวยปู่เทพห้วยทับทันแล้วหรืออย่างน้อฉะนั้นถ้าลืมแล้วก็หันกลับมาครับ ฟังสักนิด บางครั้งอาจจะได้ค่าอยู่ค่ายาสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ บางครั้งอาจจะได้ใช้หนี้ใช้สินเดือนมีนาธกสนะครับ บางครั้งอาจจะได้ค่าไฟค่าแพมเพิร์สค่านมลูกค่านมหลานนะครับ อย่าตัดทิ้งหวยปู่เทพนะครับ3 งวดแล้วที่เราให้แนวทางกับบรรดา FC ที่ติดตามชมรายการอยู่ทางบ้านนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ปีนี้เป็นปีมะโรง 2567 9มาหลายงวดแล้วครับ 9 อาจจะพักผ่อนหรือยังไงหรือ 6 จะมาแทนหรือเปล่า งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 4 ครับ แน่ๆเลยก็คือ 41 ครับ ฝากไว้หน่อยนะครับ 41 ลองลงมาก็จะเป็น 47 ครับ วิถีชาวบ้านอั้นหรือยัง
น่าจะอ่านครับผม
438 อั้นแล้วหรือยัง
438 นี้ยังเหลืออยู่ค่ะ เมื่อสักครู่เข้าไปเช็คยังเหลืออยู่นะคะ แต่จะลดลงนิดนึงนะคะ
428 ล่ะ
428 รู้สึกจะไม่ได้เลยค่ะปู่
ไม่ขายเลยใช่ไหม
ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเลยก็เพราะพี่ๆ YouTube นี่แหละเนาะ
ค่ะ
หรือยังไง
<laughs>
ครับ ผมว่าถ้าแตก 428 นะครับ ถ้าไม่ออก428เขาเตะเป็น438เลย
อืม
เพราะยังไงต้องบังคับให้ออกอยู่แล้ว428
ครับ
บังคับแน่นอนออกแน่นอนว่ายังไงต้องออกแน่428ปู่เทพเป็นคนที่วิเคราะห์นะ ออกแน่428ดันมาถูกเลข อ่างน้ำมนต์เทพเจ้าพญามังกรท้าววิรูปักโขของปู่เทพซะด้วย นะครับ ซึ่งตรงกันมาก พี่น้องทุกท่านอย่าลืม28อย่าลืม38ออกได้ทุกตัวเลย ฉะนั้นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้พี่น้องคอยดูคอยเฮไปพร้อมกัน นะครับ41ลืมแล้วหรือยังซื้อได้ไหม
41ก็น่าจะอั้นเลย
หวยแม่ในถิ่นเกิด
41ไม่ได้เลยค่ะปู่
ไม่ขายเลยใช่ไหม
ไม่ขายเลยค่ะ
ถ้า41ไม่ได้พี่น้องเตะไปเป็น47ได้ไหม
47น่าจะได้อยู่ค่ะ
ถ้าบังคับไม่ได้ให้ออก41ไม่ต้องบังคับให้ออกเป็น47เลย
ให้ตรงๆนะนะปู่เนาะ
แมน ถ้า47ไม่ออกพี่น้องลืมเลขปู่เทพหรือยัง 61 ตั้งแต่ต่องวด
โอ้ยัง ใช่
มาเอกนะครับ มาเอกเลย
ปู่ปล่อยหกเนาะ
ปล่อย 6แรกๆว่าจะหลับ
ตอนแรกเลย
จะสับขาหลอกมันหลอกไม่ได้แหละ นะครับมาจริงอะครับ
มันมาที่มันมาจริงๆมาจริง
มาจริงเลย61ถ้าไม่ออก61ออกปีพ.ศ. 2567เลย
โอ้
เพราะงวดที่3แล้วงวดที่4แล้วยังไงต้องออก
เข้าสามงวดติดเนาะปู่เนาะ
แมน
ลองงวดที่สี่ลุ้นไปด้วยกัน
ครับพี่น้องฟังปู่เทพวิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน
ครับ
ปู่เทพไม่ได้เอาเลขใครมาออกนะครับนับตั้งแต่เปิดหัวคลิป ดูช่องหลายๆช่องไม่ว่าจะเป็นบ่าวเซงคันวิถีชาวบ้าน หวยแม่ในถิ่นเกิด หรือจะเป็นช่องใหญ่ๆของเราหลายๆช่องนะครับ
ครับ
ดูไปพร้อมกัน พี่น้องวิเคราะห์ไปพร้อมกันอ้าวหวยแม่นวิเคราะห์ว่าไงมั่ง
ก็ถ้าเป็นหวยปู่นะคะ ก็ค่อนข้างจะซื้อยากเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าให้เน้น4นะคะสำหรับของแอดเกตนี้จะเป็น4ที่ปู่ได้ฟันธงว่าถ้า4นี่คือ4อะไรก็ได้
ใช่
ใช่ไหมคะ
แมน
แล้วก็
ลูดก็ได้
ลูดก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ชอบหวยวิ่ง4ก็ยังอยู่ใช่ไหมคะปู่
วิ่งมาเลยหัววิ่งมาเลย
ค่ะ แล้วที่ชอบก็คือที่แอดชอบก็คือน่าจะมี61มาด้วย น่าจะชัวร์อยู่ของปู่นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ
วิถีชาวบ้านยังไงมั่งวิเคราะห์ช่วยกันสิ
ครับ ผมเองก็ ชอบสี่อยู่แล้วเนาะ
งั้นก็บอก
เออ
FC ให้วิ่ง4เลย
วิ่งสี่ ตั้งแต่ ตอนแรกที่มาทำคลิปเนาะ ก็เห็นปู่ว่า
ซื้ออะไรก็ได้
ขอให้มีสี่
ขอให้มี4
ก็ดูตรงกับแอดพอดี
ครับพอดีปู่เทพมันชอบในความรู้สึกนะ
ครับ
ท่านจะชอบ40ถึง49ก็เป็นเรื่องของท่าน
ใช่
จริงๆปู่เนี่ยชอบ41กับ47
โอ้41กับ47
ครับ41กับ47เพราะว่าฝันว่างูมันเกี้ยวอ่างมังกร
ครับ
อือหื
มันก็มีเลข41
อ อือหือ
41ชัดเจนมากเลยนะปู่เนาะ
ชัดเจน
ครับ
พอปู่ปล่อยเลขไปปั๊บฝันว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรมา
อืม
อ่า
บ้านเลขที่ปู่บ้านเลขที่28
28
อืม
28 ตัวเลขก็428ในนี้
อ๋อ
428ในอ่าง
ครับมัน
อ๋อ
มังกร
เลยต้องอั้นเลย
นั่นน่ะสิ
ครับ
ยังไงถ้าไม่มาวันนี้ถ้าไม่บังคับไม่ออก428มันต้องเป็น438เลย
อื
อืม
ม
ถ้าพี่น้องดูคลิปบ่าวเซงคานหรือวิถีชาวบ้าน หรือว่าหวยแม่นในถิ่นเกิด
ค่ะ
ถ้าซื้อไม่ได้จริงๆ438เลย
ค่ะ
438 ขึ้น
ถ้า 428มันถ้า428มันอั้นนะ
ครับ
28ยังไงก็มา
28ยังไงก็มานะคะ
ใช่ ถ้าหลบจาก28ถ้าไม่มาเขาเตะเป็น38เลย
อันนี้ปู่มั่นใจชัวร์เลยใช่ไหมคะงวดนี้อืม
แมนเป็นจังซี่ เลขมันต้องมาอย่างนี้ มันใจรับรองว่าฐานแม่นหวยออกแล้วโอ้
เมื่อยอีกละปู่
ครับ
<laughs>
แต่ก็ภูมิใจที่เราให้ความสุขบรรดา
ค่ะ ค่ะ
FC ให้ความสุขกับแอดก็จะได้ถ่ายคลิปพี่น้องก็จะได้ดู
ค่ะ
ครับ
คนอยู่ทางต่างประเทศทางไกลก็จะได้ดู
ค่ะ
สมกับคำว่าหวยแม่นในถิ่นเกิด
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
สมกับว่าที่นี่วิถีชาวบ้าน
ค่ะ
สมกับว่าบ่าวเสียงคานหน่อย
ค่ะ
ครับบ่าวเสียงคานคือว่าคนบ่มีเมียบ่าวเสียงคานนะครับ
บ่มีเมียหรือเมียหลาย
บ่าวเสียงคานบ่มีเมียครับ
ตามตำรา
ฉะนั้นพี่น้องก็อย่าลืม
ไม่เครียดนะคะ
กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับบ่าวเสียงคานผมด้วยคนบ่มีเมียครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
อืม
ปู่คะจะขอฝากช่องที่ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่เป็นช่องทำกินในถิ่นเกิดแต่อะไรจะไม่เกี่ยวกับหวยเพียงแต่ว่าอยากจะฝากช่องน้อยๆเนาะสำหรับวิถีของชาวบ้านที่มาทำตอนนี้ยังไลฟ์สดอยู่นะคะปู่ เป็น
ฝากกันหน่อย
ค่ะฝากกันเนาะเพราะว่า
กดไลค์กดแชร์ ไม่ใช่เงินเราแต่เป็นเงินประเทศนอก
ค่ะ
เอาเงินประเทศนอกมาให้คนบ้านเราใช้กันหน่อยครับคุณตาคุณยาย
ค่ะ
ครับกดไลค์กดแชร์ให้ หวยแม่นในถิ่นเกิดหน่อยทำกินในถิ่นเกิด
ทำกินค่ะ ค่ะ
มันสั่งคือกันแต่มันจำยากแต่เด้
บ่ยากค่ะอันนึงหวยอันนึงทำกินค่ะหากินค่ะ
หากิน เอาสรุปวิถีชาวบ้าน
อ่า ต้องให้ปู่เทพ สรุป เลขอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ โชว์หน่อย
1 2 3 4
เลขปู่เทพเลขปู่เทพที่ผมชอบมากที่สุดคือ 428 แต่ความคิดของผมว่ามันจะออก 284 นะปู่
สาธุ ขอให้ FC บ่าวเชียงคานโชคดีเฮไปกับผมในวันที่1ครับ
ชอบมาก ตัวนี้ชอบจังเลย
ครับพี่น้องครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับอย่าลืมเด้อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับพี่น้องครับ1 มีนาคม 2567 นะครับพี่น้องครับ3ตัวของปู่นะครับพี่น้องครับ438 428แล้วก็เอกเลยครับพี่น้องครับเอก38เนาะ3883ได้ไหมปู่
เดี๋ยวเตี้ยพี่น้องนิ้วมือยาวสั่นบ่เท่ากัน
ค่ะ
แล้วก็28ตัวรองนะครับพี่น้องครับ2ตัวล่าง2ตัวบน41แล้วก็47แล้วก็ ตัวกันไว้ก็61 67ครับพี่น้องครับชุดเต็ม
ไม่ ครับไม่ต้องกันเลยเอาเลย
เอาเลยเนาะปู่เนาะ
ครับฟาดเลย
ค่ะเอาเลย
ฟาดเลยครับ FC ครับพี่น้องครับโอเคครับ
ค่ะอดีตนะคะของแอดเกตแล้วก็หวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะแล้วก็ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะจะมีเรื่องราวดีๆนะคะมาบอกวันนี้นะคะซึ่งไม่ได้รู้ไม่ใช่ไม่ได้รู้นะคะก็คือได้ทราบแค่คร่าวๆแต่ว่าไม่ได้จำว่าเลข67นะคะเลข67จำให้แม่นนะคะเลข67แอดชอบแล้วก็4ลองจาก41นะคะส่วน67จะมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังก็คือว่าเมื่อวันที่24ที่เราได้จัดงานไหว้ ปู่ธาตุใช่ไหมคะปู่ประมาณ23 24 25เราจัดแต่วันที่23 24เด็กได้ไป ไหว้ปู่ธาตุแล้วเด็กมาบอกนะคะใครที่ติดตามแอดเกตอยู่นะคะก็คือ เด็กจะมีพูดช่วงนั้นอยู่พอดีช่วงท้ายๆนะคะก็คือเด็กบอกว่างูให้แล้ว แต่ในตรงที่ ปู่ธาตุสถานที่ปู่ธาตุที่ไหว้วันนั้นนะคะมี ชาวบ้านที่ทำบายสีเขาเรียกว่าบายสีอะไรนะคะปู่เป็ดพระพญานาคใช่ไหมคะ
บายสีเทพบายสีนาค บายสีนาค
แล้วทีนี้เด็กบอกว่า งูให้แล้ว แอดก็เลยถามว่างูให้อะไรน้องบอกว่า ให้เลข67 ซึ่งตรงกับปู่เป๊ะเลยอันนี้แอดจะขอซื้อเป็นตัวรองจาก41ส่วนตัวของแอดชอบนะคะแอดจะซื้อ41ตัวหลักส่วนตัวรองของแอดจะเป็น67นะคะสำหรับช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดแล้วก็ช่องใหม่ที่
ซึ่งตรงกับ
จะมาตามติดกับหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะคือจะเป็นช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะอันนี้ก็คือยังไลฟ์สดอยู่นะคะก็ได้ทั้ง2ช่องเลยแต่ ทำกินในถิ่นเกิดจะ ทำแค่ช่วงที่วิเคราะห์หวยแค่ให้เป็นแนวทางแต่ส่วนหวยแม่นในถิ่นเกิดจะเกาะติดสถานการณ์ของปู่เทพตลอดนะคะอันนี้สำหรับของหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะก็สรุปว่าแอดเกตชอบ 41 นะคะอันแรกเลย 41 แล้วก็ตัวรองลงมาจะเป็น 67 อันนี้แอดเกตชอบตัวนี้นะคะสำหรับช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ
ครับผมนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ ต้องขอบคุณ ปูเนาะปูเทพนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทางดีๆในการเสี่ยงโชคนะครับพี่น้องครับ ขอให้ปูย้ำอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้ มีซี อย่าลืมนะครับ FC ครับพี่น้องครับ41ปูชอบเป็นพิเศษครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รัวๆไปครับพี่น้องครับกดแชร์รัวๆไปครับพี่น้องครับ
41ครับพี่น้อง
สวัสดีคร
เน้น 41
ับ
41นะคะ
ปูผมใหญ่ปูจับอีกรอบหนึงเนี่ยเพราะว่า FC บางท่านมันว่าเด็กปูหลาย FC ของบ่าวสิงคานเนาะเลขปูบ่ได้เปลี่ยนแปลงเด้อครับพี่น้องอยู่ตัวเก่าเพราะว่า FC บางท่านทักมาว่า เพื่อสิเลขสิออกสิบ่มีเพิ่มบ่เพิ่นว่าบ่มีเพิ่มเด้อพี่น้องบ่มีเพิ่ม
บ่มีเพิ่มแน่นอน
ทอครับปูให้รอบแรก
6 ตัวเท่านี้เอง
ให้เท่านี้ตั้งแต่รอบแรก
ตัว
มาตรฐานแล้ว
จดรอบสุดท้ายเด้อพี่น้อง ผมเองก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวสิงคานเนาะผมเองก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผม
มาตรฐานแล้วเนาะ
สวัสดีครับผม
ค่ะสำหรับช่องหวยแม่นในถิ่นเกิด แล้วก็ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณปู่นะคะ ที่มาทำวันนี้นะคะ ไม่ได้สนับสนุนให้การเล่นการพนันนะคะ แต่สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มีนา 2567 นะคะสำหรับช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดต้องกราบงามๆสำหรับปู่เทพในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุครับ
ปู พูดให้หน่อยจาก1 นาทีจะไปลงคลิปสั้น